สวัสดีครับหมอรุจครับผมมา Update เกี่ยวกับ เทคนิคในการ Subcision นะครับในการรักษาหลุมสิว เพราะพอดีนั่งรีวิว paper อยู่นะครับ ก็เห็น paper หนึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับ คือ ใช้เป็น Subcision นั่นเองเกี่ยวกับว่ารีวิวกับเทคนิคใครรีวิวDr. Davin Lim นะครับผม เป็น very famous dermatologist ที่อยู่ที่ออสเตรเลียเกี่ยวกับการรักษาหลุมสิวนะครับ อันนี้ก็เลยหมอเลยว่าเออ น่าสนใจมากนะครับ เขาก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ surgical subcision นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวหมอขออนุญาตใช้2 paper ไปเลยนะครับ มันจะมี 2 อันที่ออกมาใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็อย่างแรกเลยนะครับหลุมสิวนะครับหลุมสิวแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับหลุมสิวแบบยุบตัวนะครับผมอย่างหนึ่งก็คือ ice pick นะครับ ice pick เนี่ยมันจะ เล็กใช่ไหมครับ ลึกมากกว่านะครับ ซึ่งปัญหาคือมันจะมีการพังผืดที่ดึงรั้ง จนถึงบางคนเนี่ยมันถึง papillary dermis คือชั้นหนังแท้ชั้นบน reticular หนังแท้ชั้นลึกนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีความลึก 1.2 มิล อันนี้ 45 ไมครอนนะครับ แล้วนี่ 2 มิลลิเมตร อันนี้มันจะลึกได้ถึงชั้น hypodermis คือที่แบบว่ามันรั้งได้มากเลยนะครับ boxcar boxcar แบบขอบชัด ขอบชัดคือมันจะต้องลงมาแบบเป็นแบบเนี่ยแบบvertical อะนะครับ oval มันจะเป็นลักษณะเป็นเส้นหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี flat ที่ก้นนะครับผม ถ้าเป็นแบบ boxcar ตื้นๆคือน้อยกว่า 0.5 มิลลิเมตรนะ 0.5 มิลลิเมตรเนี่ย มันอาจจะถึง papillary dermis คือหนังแท้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุนแรงเนี่ย มันจะไปจนถึง reticular dermis ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรุนแรงเนี่ย ดังนั้นเนี่ยการ subcision ก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับ rolling scar เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือ แอ่งกว้างนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นกว้างแต่ตื้นนะครับ แต่บางคนก็เป็นเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนมากเนี่ย ส่วนมากจะถ้าเกิดเป็นแบบตื้นๆเนี่ยมันอยู่ข้างบน papillary dermis ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเยอะเนี่ยมีพังผืดดึงรั้งเยอะๆเนี่ยมันก็จะลงไปถึง reticular dermis ได้เหมือนกันคือชั้นหลังแท้บางคนเนี่ยมีพังผืดดึงรั้งใช่ไหมฮะลงไปถึงตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยความลึกอย่างนั้นก็คือ2 1.2 จนถึง 2 ถึง 3มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของขนาดอ๋ออีกอันหนึงคือขนาดนะครับ ถ้าเกิดเป็น ice pick นะ ice pick เนี่ยจะประมาณน้อยกว่า 2มิลลิเมตรนะครับ ถ้า boxcar จะ 1-4มิลลิเมตรนะครับไม่ถ้าเกิดใหญ่ใหญ่ขึ้นคือใหญ่กว้างๆ แล้วเป็น rolling เนี่ย rolling ก็คือจะมากกว่า 4มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของ การรักษาหลักๆ ก็คือการใช้ คำ concept ของการ subcision คืออะไรนะครับ overview ของ subcision นี่ก็คือการใช้ instrument คืออุปกรณ์อะไรก็ตาม insert คือใส่ลงไปใน dermo subcutaneous คือรอยอยู่ในบริเวณช่วงของนี่คือเป็นหนัง หนังแท้ใช่ไหมครับ นี่เป็น subdermis คือเป็นตั้งแต่พวกชั้นไขมันจนถึงชั้นกล้ามเนื้อลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเพื่อที่จะไปตัดเนี่ยเขาเรียกว่า fibrous band นะครับ fibrotic tethering ที่มันดึงรั้งลงมาทำให้เกิดเป็น rolling scar หรือว่าไฟ boxcar ice pick ก็ตามก็จะมีนะครับ ซึ่งเวลาเราทำเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน one plane ซึ่งเวลาเรามันต้องตัดให้ได้ครบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น surgical อันนี้จะเป็น paper โดย Dr. Davin Lim ลงใน Dermatologic Surgery นะครับ Dermatologic Surgery เป็น journal ที่แบบหลักๆ ของการรักษาพวก derm sur dermatology หลุมทรงหลุมสิวอะไรต่างๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับ อุปกรณ์เนี่ยจะแบ่งเป็น 1 คือ non needle คือโทษทีเป็น sharp instrument คือมีความคมแบบนี้นะครับ พวกเข็มเข็มต่างๆ no core needle อันที่ 2 เขาจะแบ่งแบบว่าเป็น blunt instrument คือไม่คมนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นพวกแบบเนี้ย blunt cannula ต่างๆนะครับ หรือว่า 22 TSK 18 TSK cannula นะครับ อันที่ 3 คือจะเป็นพวก instrument ต่างๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการที่มีการใช้ subcision ร่วมกับการใช้พลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก radio frequency หรือว่าการใช้ไดโอด fiber laser ทำไมมันจะช่วยไง มันก็คือตัดได้ง่ายขึ้นนะครับผมเรามาดูกันนะครับ sharp instrument ที่เรารู้จักกันก็คือเข็ม เข็มมีตั้งแต่ 1 เข็ม 18G นะครับ 23G ก็มีนะครับ21G ก็มีนะครับ18G นะครับ no core needle ก็มี เข็มเนี่ยจริงๆ แล้วเนี่ยการศึกษาเนี่ยพบว่าหมอขอย้อนกลับอีก paper หนึ่งนะครับมันมาพร้อมกันเลยนะครับ หมอเลยน่าสนใจดีนะครับเข็มนี่เขาพบว่าการศึกษาเนี่ยพบว่าเข็มจริงๆเนี่ยใช้อะไรแบบใช้อันไหนก็ขึ้นอยู่กับ 1 ความลึกของ scar นะครับ แล้วก็ความรุนแรงของ fibrotic ที่มันดึงรั้งนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆของแพทย์ ดังนั้นเนี่ยเข็มไม่ว่าจะเป็นเข็มชนิดไหนเนี่ยขนาดไหนก็ตามเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคของแพทย์ด้วย แล้วก็ความรุนแรงนะครับผม ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เข็มจุดเด่นของเข็ม จุดมันใช้ได้ง่ายนะครับเนี่ยแต่ก็คือความยาวมันไม่ได้เยอะนะครับ อย่างมากสุดคือ 3.5 มิลลิเมตรคือ 3 เซนครึ่งนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเวลาเราพังผืดหนักๆเนี่ยอาจจะต้องใช้แบบแรงเยอะแล้วเข็มมันจะงอได้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งคืออาจจะมีพวก bleeding อะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เกิดมีเลือดออกอะไรนี้ได้เยอะนะครับนี่ก็คือเข็มทั่วไปนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นลักษณะคือมันก็คล้ายๆกัน อันนี้ไม่มีปัญหาก็คือ modify hypodermic needle นะครับ อีกอันนึงที่ทุกคนรู้จักกันดีคือ no core no core เป็นลักษณะยังไงนะครับ no core needle ในเครือนี้นะครับในเครือนี้นะครับ no core needle เนี่ยจะเป็นลักษณะคือเข็มที่เขาทำให้ปลายเป็นใบมีดนะครับปลาย bevel แบบนี้ ซึ่งมันก็จะตัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เข็ม 28 18นี่ก็คือเป็นเข็มที่ใหญ่แล้วนะครับ แล้วเขาก็เติมใบมีดที่ปลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวียนหัวนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ Advantage ก็คือตัดได้มากมายมหาศาลนะครับ โดยไม่ต้องใช้แบบแรงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าอะไรเขามี triangular tip นะครับ มันเป็นใบมีดอ่ะตึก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 นะครับดังนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามการใช้ no core เนี่ยก็จะมีเลือดออกได้มี hematoma คือเป็นเส้นเลือดขังนะครับ มีการศึกษาพบว่าการใช้ no core กับ blunt instrument พวก blunt cannula เนี่ยนะครับ พบว่า no core เนี่ยอาจจะมีปัญหา side effect พวกอาการเส้นเลือดเลือดออก hematoma หรือก้อนเลือดนะครับเป็น nodule หรือว่าเป็น scar formation ได้นะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจดังนั้นอันนี้อาจจะแต่ว่าก็คือถ้าเป็นรุนแรงเนี่ยอาจจะต้องใช้ร่วมกันนะครับก็อาจจะต้องใช้ no core ร่วมด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้อจำกัดคือของเขาเนี่ยมันจะมีความเข็มมันไม่ได้ยาวมันคือเข็มนั่นเองอย่างมากประมาณสัก 2 2 2 2ถึง2 3 มิลนะครับแล้วเวลาทำเนี่ยมันต้องให้sharp ไอใบมีดอ่ะมัน parallel กับผิวนะครับผมอันนี้ก็อาจจะทำมีความยากในการใช้นิดนึง แล้วก็เทียบกับ cannula หลังๆเนี่ยเขาก็จะมี การใช้น้อยลงนะครับ อีกอันนึงคือเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับเขาจะเป็น cataract blade คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่า ทำต้อกระจก ใช่ต้อกระจกนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ยากมันจะเป็นแบบเนี่ยมันจะต้องเอามาจับกับไอ้นี้ครับอันดี ophthalmic s p เพื่อที่จะเขาจะใช้ผ่าเลนส์ต้อกระจกอะครับ แต่ว่าคือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่ามันสั้นนะครับ อันนี้ก็เลยเนี่ยนะครับ อีกอันนึงก็คือจะเป็นเรียกว่า strip cannula นะครับ คือมันจะเป็นหยักตรงนี้ นะครับผม ซึ่งเขา ทาง author คือผู้นิพนธ์เนี่ยเขาชอบมากเลยนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะคือมันจะตัดได้ดีอ่ะมันส่วนมากอันนี้เนี่ยมันจะใช้ในสำหรับการดูดไขมันนะครับ เข้ามาเนี่ยมันจะขนาดตั้งแต่ยาวตั้งแต่ 16 12ถึง16 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะ 1 รูเนี่ยมันจะเข้าได้หลายบริเวณเลยนะครับ แต่ว่าก็ตามอันนี้อาจจะมีเรื่องของที่มันต้องใช้ช่องที่การรูเปิดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยอันนี้ก็ตัดได้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ คราวนี้ มาดูเรื่องของ เป็นกลุ่มของ blunt instrument คือไม่ได้ใช้ความคมนะครับ อันแรกคืออันนี้จะไม่ค่อย คุ้นเท่าไหร่ นั่นคือ blunt cannula นั่นแหละนะครับ Trailer Liberator นะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบแท่งแข็งๆนะครับผมเพื่อจะตัดพังผืดมันยาว 18 เซนนะครับ ส่วนมากนี่ก็คือจะลงไปได้เกือบทั้งอันเลยนะครับมันจะแต่ว่ามันมีความแข็งนะดังนั้นมันจะงอไม่ได้ ดังนั้นจะไม่ flexible เหมือนกันใช้ Cannula Subcision นะ ลองดูนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็น 18 เซนนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบปลาย taper ครับเพื่อที่จะตัดนะครับผม ดังนั้นเนี่ย มันก็จะต้องใช้รูเข้าที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ มันแข็งมาก ดังนั้นมัน bend ไม่ได้ งอไม่ได้ แล้วก็เนื่องจากว่ามันต้องเข้ารูเปิดประมาณสัก 4มิลลิเมตรใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้อาจจะต้องใช้ blade นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากมันตัดมันแข็งมันตัดได้ดี ดังนั้นก็อาจจะมีพวก trauma มีเส้นลงเส้นเลือดอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะมีแบบว่าเลือดออกช้ำได้นะครับ อีกอันนึงคือ ที่เราใช้รู้กันอยู่แล้วนะครับ คือกลุ่มของพวก blunt cannula นะครับ นี่จึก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 นะครับ ก็เป็นพวก blunt cannula ต่างๆนะครับ Blunt cannula นะครับก็คือมันข้อดีคือ มีการศึกษาพบว่านะครับ complication น้อยกว่าการใช้ sharp needle นะครับ แล้วก็ความยาวที่มากกว่านะครับ point เนี่ยการที่เรา รักษาหลุมสิวเนี่ยเราเข้าแค่ 1 รูเนี่ย เราสามารถไปได้ทั่วๆเลยเกือบทั่วเลย ดังนั้นที่ถ้าทางหน้าเนี่ยอาจจะ ใช้แค่ 3 temple cheek ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยลดอาการปวดแล้วก็ลด bleeding นะครับ diameter เนี่ยก็คือจะเนื่องจากว่า cannula มันจะเล็กกว่าพวก blunt blade ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย มันเข้าไปเล็กๆนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ดังนั้นก็คือ recovery time จะน้อยกว่า needle ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะใช้ในการ รักษามากขึ้น นี่ก็จะเป็น insulated RF blunt cannula คือการใช้ที่เรา subcision นะครับ แต่เราจะใช้เทคนิคคือพลังงานคลื่นวิทยุ เข้าไปด้วย มันก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับ จะแล้วร่วมกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นนะครับ เข้าทีเดียวได้เกือบทั่วเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีความลำบากตรงที่มันตัดได้เยอะอ่ะนะแต่ว่าบางทีมันก็ flex มันแข็งใช่ไหมมันเป็น cannula ที่ใช้ตัวนี้ครับก็จะอาจจะตัดได้ไม่เต็มที่ อีกอันหนึงก็คือ blunt blade subcision นะครับก็คือเป็นมันจะเป็นลักษณะคือเป็น cannula เหมือนจะเป็น cannula นะครับที่มันจะตัดได้ดีเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็อาจจะ flexible ไม่ได้นะครับแล้วรูเข้าอาจจะต้องใหญ่นิดนึงอาจจะต้องใช้ 18G นะครับหรือว่าเข็มเนี่ยแต่ก็เป็นอันที่ดีนะ อันนี้ก็ใช้ให้เขาให้ 4 ดาวเลยนะครับอีกอันนึงคือเป็นอะไร radio frequency assisted subcision คือมันจะใช้ Cannula Subcision นั่นแหละ แต่ว่ามันจะใช้พลังงานคลื่นวิทยุลงไปเสริมด้วยนะครับ ดังนั้นมันจะตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้ง lateral ทั้ง vertical แล้วก็ horizontal นะครับ อันนี้ก็คือจะช่วย ทำลาย fibrotic band ได้ แต่มีความยากนะครับผม เพราะว่าต้องอาศัยเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ แล้วมีโอกาสบวมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการ subcision with diode คือเป็นเลเซอร์ที่มันมีใช้เลเซอร์ไดโอด ร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่น่าสนใจ อีกมาจากอีก paper หนึ่งนะครับเขาก็จะใช้แบบว่าเปรียบเทียบ ที่มันใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือเป็น Taylor Liberator หรือว่า Blunt Blade Subcision นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก blunt Cannula Subcision นะครับ แล้วก็เป็นพวกใช้เป็นเข็ม Hypodermic Subcision นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่หมอว่าน่าสนใจคือ combination treatment นะครับ Subcision เนี่ยมันจะใช้ร่วมกันกับเพื่อประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะใช้ร่วมกันหลายเทคนิคร่วมกันนะครับ อาจจะใช้อะไรได้บ้างนะครับหนึ่งคือที่เรารู้อยู่แล้ว platelet rich plasma นะครับหรือว่า autologous fat คือดูดไขมันแล้วมาฉีดนั่นเองนะครับ เขาก็จะใช้ไงเขาคือดูดเลือดเราแหละไปปั่นนะครับเกล็ดเลือดเข้มข้นหรือ PRP platelet rich plasma เนี่ยไม่ใช่สเต็มเซลล์นะครับผมหรือว่าจะใช้แบบเจล platelet rich fibrin อะไรได้ อีกอันนึงคือการใช้ลักษณะของเนี่ยนะครับคือเขาก็จะ subcision ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็จะฉีด ตัวเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยนะครับตาม อีกอันนึงก็จะใช้เป็นพวกฟิลเลอร์สารเติมเต็มหรือ bio stimulator ก็ได้นะครับ นี่ก็ใช้เป็น PLLA poly-L-lactic acid นะครับ ตัวนี้มีใช้อะไรบ้างล่ะนะครับ หลังจากตัดพังผืดเนี่ยเขาจะใช้เปรียบเทียบระหว่าง hyaluronic acid injection กับ poly-L-lactic injection โดยทั้งคู่เนี่ยมีดีกว่า Subcision อย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับก็จะมีทั้ง HA poly-L-lactic acid นะครับผมก็มีมาพอสมควรแล้ว อีกอันหนึ่งที่ทุกคนคุ้นกันดีนะครับ คือเรื่องของ TCA นะครับ Chemical Peel หรือว่ามันก็คือการใช้กดแต้มนั่นเองนะครับ อาจจะใช้เป็น TCA ที่เราคุ้นๆกัน หรือว่า Phenol Peel Phenol มันค่อนข้าง toxic อาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ ที่เราผมคุ้นบ่อยๆคือ Chemical Reconstruction of Skin Scar ก็คือ cross technique นะครับ อันนี้จะไปแบบว่า ทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับ หรือว่าการใช้ร่วมกับ energy based device นะครับ ก็คืออาจจะใช้เป็นพวกเลเซอร์ใช่ไหมครับ CO ทง CO2 Erbium YAG นะครับ อันเนี้ยต่างๆนะครับผม แล้วก็อาจจะมีการใช้นี่CO2 gas subcision นะครับมันก็จะช่วยได้ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งคือ micro needling นะครับ ก็จะใช้เข็มกระตุ้นลงไปใช่ไหมครับ โดยอาจจะมีตั้งแต่ความลึกตั้งแต่ 0.5 จนถึง 2 มิลลิเมตร ซึ่งค่อนเจ็บนะถ้า 2 มิลลิเมตรนะครับ suctioning คืออะไร คือ subcision เสร็จแล้วใช่ไหม เราใช้เครื่องดูดไปดูดที่บ้านนะครับ มันจะได้แบบตื้นขึ้นเร็วขึ้นนะครับ โอเค ดังนั้นนะครับ โดยสรุปจริงๆแล้วเนี่ย คือการรักษาหลุมสิวเนี่ยหมอต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมีหลายวิธีใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องประเมินก่อนว่าเป็นหลุมสิวชนิดไหนนะครับ มีพังผืดเยอะไหม มีปัญหาผิวอื่นๆอะไรร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ การ subcision ก็เป็นตัวหนึ่งที่หลักการสำคัญของเขาคืออะไร ตัดพังผืดลงไปใช่ไหมครับ อาจจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับ ในเนี้ยอาจจะมีบางอันที่แบบ แล้วก็ ต้องถามนะว่าเขาใช้อะไร เพราะว่าชื่อการค้าที่แบบตั้งอะไรแบบนี้อาจจะมีความงงได้นะครับ แบ่งง่ายๆก็คือเป็นแบบใช้แบบมีคมใช่ไหมครับตั้งแต่เข็ม no core cataract blade นะครับ tailor liberator นะครับ อีกอันหนึ่งคือไม่คม คือใช้เป็นพวก cannula ต่างๆ U tip cannula blunt blade smooth blunt blade knot นะครับ แล้วก็ใช้เป็นลักษณะพลังงานร่วมด้วยนะครับ แต่ที่หมออยากอันนี้ก็คือเป็นลักษณะคือเป็น cannula ทั่วไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็ม แล้วก็นี่ก็คือเป็น no core นะครับ จะมีปลาย blade จะมีใบมีดนะครับ Subcision instrument เนี่ยก็คือจะเปรียบเทียบลักษณะต่างๆ ก็มีหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยหมออยากจะบอกว่าการรัก ษาหลุมสิวเนี่ยต้องประเมินดีๆเลยแล้วก็วางแผนการรักษาร่วมกันนะครับการตัดพังผืดจำเป็นในบางรายนะครับไม่ใช่จำเป็นทุกรายถ้าเป็น ice pick อย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะใช้รูขุมขนกว้างอาจไม่ต้องตัดพังผืดก็ได้นะครับอาจจะมีการเสริมร่วมกับการใช้หัตถการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวก PRP growth factor หรือว่าเป็นพวก PLA biostimulator ต่างๆเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็มาแชร์กัน เกี่ยวกับเทคนิคของ Subcision นะครับอัปเดตล่าสุดเลยโดย paper หนึ่งเป็นของที่โดย ปาลิมนะครับผมจากออสเตรเลียนะครับก็น่าสนใจทีเดียวเป็น paper ที่น่าสนใจมากเลยนะครับเลยมาแชร์กันหากใคร มีข้อสงสัยปรึกษา ได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับขอบคุณมากเลยครับ